เอาน้ำมันนั่นแหละมาปันกิน กินแล้วก็ผู้ที่อยู่ก่อนเจ้าถิ่นก็ โอ้ย เอาอย่างไงเนี่ย เกิดเมา ผู้ที่เป็นอาคันตุกะมาใหม่ เกิดก็กินอยู่ แต่ว่ากินไม่มาก ทีนี้พอเห็นผู้อยู่ก่อนเกิดเมาเกิดอันนั้นแล้วก็เลย โอ้ พวกนี้ดูแล้วไม่น่าดู <coughs> เบิ่งแล้วคนเมาเนาะ ก็เลยพากันกับหมู่กับพวก อันนี้เพิ่นว่านะ พากันจับผู้อยู่ก่อนเนี่ยโยนลงมาบัดนี้ <laughs> โยนลงมาข้างล่าง โยนลงมาข้างล่าง ก็เลยมาอยู่สวรรค์ชั้นแรกคือชั้นจาตูม เพิ่นเอิ้นว่าชั้นจาตูมตีกลองกินเหล้า อันนี้เพิ่นเว้าได้ อาตมาภาพก็บ่เคยเห็นญาติโยมเลย ทีนี้บรรดาที่อันนั้นนี่พอส่างเมาแล้วบัดนี้ อ้าว ตื่นขึ้นมา ฮู้เมื่อขึ้นมา เฮ้ย เฮามาอยู่ไสบัดนี้ อยู่ใต้พี้แล้ว คันเป็นอันนั้นก็คือน่าจะปีนเขาเนาะ เชิงเขา พากันรวบรวมกำลังจะไปตีเอาอันนั้นคืน ก็เลยเกิดสงครามระหว่างเทพกับอสูรเกิดขึ้น อันนี้เกริ่นคร่าวๆ เนาะ ได้ส่ำนี้เด้ อาจารย์มหา อันต้นงิ้วหรือว่าอิหยังก็จั่งมอบถวายอาจารย์มหาเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นิมนต์ <coughs> โอ้ บ่ได้นานบ่ได้นี่ หรือว่าฟังเต็มที่แล้วเนาะ ไม่ได้เดินจงกรมก็ไม่เป็นไรเนาะ มอบถวายเวลาอาจารย์มหาเลย บ่ได้เดินก็บ่เป็นหยัง มื้ออื่นจั่งเดินก็ได้เนาะ ว่าแต่ได้ฟังม่วนๆ เอา บุญเกิดแล้ว สมมาพาควรแล้วก็นิมนต์ท่านอาจารย์พุ้นแหละ ขึ้นนั่งธรรมาสน์สะเวินสะเวินพุ้นแหละ เอาไมค์ให้ ไมค์ไปเลยเด้อ